ค่ะส่งท้าย <laughs> ตอนนี้เอง S50 Series S22 เป็นยังไงฮะอาการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมฮะ
ก็ช่วงบ่ายเนี่ยมี rebound ขึ้นมาได้บ้างเหมือนกัน นะฮะแต่ว่าไปทำ
ค่ะค่ะ
high สุดเนี่ย ก็ยังไม่พ้น 1,011 จุดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น
อืม
แนวต้านนะใน time frame 1 ชั่วโมงนะที่เรามองเอาไว้นะนั่นหมายความว่า พอไม่ผ่านนะฮะมันอาจจะเป็นจังหวะนะฮะสำหรับคนที่เทรดใน time frame daily นะฮะเพื่อหาจังหวะในการเข้า short ได้เหมือนกัน นะฮะเพราะว่า
ค่ะ อืม
พัฒนาการของวิกฤตยูเครนรัสเซียเนี่ยผมมองว่า
อืม
มันอาจจะยังไม่จบนะอาจจะมีลักษณะของการยืดเยื้อนะตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็มีหลายประเทศนะฮะออกมาคว่ำบาตร นะฮะคว่ำบาตรในชนิดที่ว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยคว่ำบาตรอย่างรุนแรงขนาดนี้มาก่อน นะครับ นี่คือสิ่งที่
ค่ะ
ต้องบอกว่า อย่าไปมองว่าจบแล้วนะฮะยังฮะมันจะยังเพิ่งเริ่มแล้วมันจะต้องใช้เวลานะครับส่วน
อืม
ดัชนีเซ็ตเนี่ยนะฮะผมให้ดูเพิ่มเติมนิดนึง วันนี้เนี่ย rebound แต่สังเกตนะฮะมูลค่าการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างบางอยู่เหมือนกันนะ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะค่ะ
78,000 กว่าล้านบาทก็ถือว่าไม่เยอะนะ
อืม
นั่นหมายความว่า เราก็เลยพอที่จะมองได้ว่าวันนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยถึงแม้ว่าจะสามารถที่จะอยู่ในแดนบวกได้เราก็ยังมองว่าเป็นเพียงแค่ชุด rebound จุดเปลี่ยนของดัชนีเซ็ตเนี่ยถ้าจะให้ดูดีก็ต้องกลับไปยืนเหนือ
อืม
1,696 จุดให้ได้ นะครับในขณะที่เจ้าตัว
ค่ะ
Set 50 Future เนี่ยใน Time Frame Daily เนี่ยจะกลับไปดูดีอีกครั้งเนี่ยก็ต้องยืนเหนือ 1,017 จุดให้ได้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุด stop loss ของขา short ของเราไปด้วยในตัวครับผม
อืมค่ะ อ่ะ ก็เป็นแบบหน้า short อยู่ทาง time frame day ค่ะโอเค ถือ short ข้ามสัปดาห์ไป
ครับ
อืม stop loss ก็อยู่ที่1,020
1017ครับ
โอเค time frame day นะฮะ short แล้วก็ stop เดี๋ยวนะเขียนไว้ก่อน stop 1017ค่ะ จะได้เป็นหลักฐานด้วย โอเคค่ะอ่ะ หมดแล้วนะต่อไปทองคำ
สำหรับทองคำ ล่าสุดนะฮะอยู่ที่ 1,911 เหรียญ นะครับ
อืม
วันนี้ทั้งวันเนี่ยก็ยังสามารถอยู่ในแดนบวกได้ นะฮะสมมุตินะเมื่อคืนเนี่ยเราไม่นับไอ้จังหวะไฮโลเนี่ยนะฮะ สมมุตินะว่าเราไม่นับเราก็จะเห็นแท่งแดงเล็กๆเท่านั้นเอง เห็นไหมฮะตัวของเขาเนี่ยนะแท่งแดงเล็กๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของกลยุทธ์ทองคำนะฮะก็
อืม
ขาลองยังไม่จบเราก็ยังถือต่อไปนะฮะถือต่อไป stop เนี่ย 1,898 เหรียญครับนะก็ หวังว่ารอบนี้นะฮะจะ
อืม
เฮงเฮง รวยรวย สำหรับคนที่ถือทองคำตั้งแต่ช่วง กระดุมเม็ดแรก
กระดุมเม็ดแรก ตรงไหนนะพี่จำไม่ได้แล้วกระดุมเม็ดแรก
กระดุมเม็ดแรกเดี๋ยวผม นี่
ใครได้กลัดกระดุมมากับคุณจุ้ยดูสิกระดุมเม็ดแรกเขา ใส่เข้ามาตอนตรงไหน
มีใครจำกันได้ไหมฮะเนี่ยวันไหนวันแรก ใครดูทุกวันเนี่ยต้องจำได้แน่นอนจดเอาไว้เลย จะได้เป็นการตรวจสอบผมไปในตัวด้วยนะฮะ
อืม
8 กุมภา 8 กุมภาวันแรก ก็ต้นทุนที่แย่ที่สุดนะฮะคือ 1,828 เหรียญครับ
อืม โอเคอ่ะ stop loss เท่าไหร่
1898 ครับ
กระดุมเม็ดนั้น แกะใช่ไหมต้องเรียกว่าแกะ
ใช่ใช่
1898นะฮะ เดี๋ยวขอจดไว้ก่อน แกะกระดุมทุกคนจะรู้เรื่องไหมเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ย
อุ้ยรู้อยู่แล้ว ไม่รู้ได้ไงรู้ชัวร์
ไม่รู้ก็ไม่จะว่ายังไงแกะกระดุม รายการอะไรวะเทรดทองเป็นแกะกระดุม <laughs> โอเค ชีวิตนี้ นะหาเรื่องราวอื่นบ้างเหอะ ตรงๆเหนื่อย เอาเรื่องตีความทองคำเฮงๆรวยๆกระดุมเม็ดแรกแกะกระดุมถ้าหลุด1898
ครับ
โอเคอ่ะ มีคนตามคุณได้1830อยู่โอเคกระดุมทองคำกระดุมทองคำคุณแขกจากลำปาง
ไอ้ยา
กระดุมทองคำฮะคุณจุ้ยกระดุมนี้มีความหมายมีค่าณเวลานี้ โอเคอ่ะ USD ค่ะ
สำหรับ USD Future หรือดอลลาร์บาทนะถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยค่าเงินบาทจะมีลักษณะของการย่อลงมาล่าสุด 32.51 บาทนะแต่ก็ถือว่าเป็นวันแรก เป็นกระดุมเม็ดแรกเหมือนกันนะสำหรับการเปิดลอง USD Future นะฮะ Stop Loss เนี่ย 32.27 บาทครับ
Stop 32 บาท 22 สตางค์
27ครับ
โอเค ผิดค่ะขอเปลี่ยนเลข2เป็นเลข7นะงวดนี้ผิดเลยผิดไป1เม็ด3222เขียนเป็น3222
3227
โอเค เลขที่ออกเลขท้าย2ตัวสำหรับฝั่งหลอกนะฮะ32 บาท 27 สตางค์ โอเคค่ะ จะมีอะไรอีก option option เอามาให้หมดไป <laughs> future
สำหรับ option มาดู Set 50 กันนะครับ Set 50 World High สูงอยู่ฝั่ง long option นะฮะแล้วก็ direction ของราคาเนี่ยมันร่วงลงมาแล้วก็โชคดีที่วันนี้ rebound เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเปิด long put option นะด้วยราคาพรีเมียมที่ ค่อนข้างถูกนะครับส่วนจุด stop นะฮะในการที่จะบ่งชี้ว่าเฮ้ยเราไม่เอานะ long put เนี่ยก็คือตรงนี้ฮะ 1,022 จุด 1,022 จุดนะครับทีนี้
ถ้าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ส่วน strike นะฮะ strike ไหนดี ก็ ไปดู strike ที่ volume เยอะๆหน่อยนะฮะก็คือเราก็ต้องไม่ไกลจาก at the money มาก ก็คือ ผมให้ดูที่ put 975 ครับนะตอนนี้ค่าพรีเมียมอยู่แถวๆประมาณสัก7จุดครับ
975โอเค7จุดนะ ทองคำค่ะนักลงทุนอ่ะได้ค่ะคุณจุ้ย ตอนนี้7จุด โอ้เมื่อเช้า8นี่
ใช่ใช่ย่อลงมา
สะสมได้อีกเปล่าหรือว่าต้องเจอค่า time decay เปล่า
เนาะมันต้องเจออยู่แล้วฮะ time decay
ว้ายเสาร์อาทิตย์เท่าไหร่
ต้องเจออยู่แล้ว
โอ้ยแต่แล้วแต่แล้ว strike price long put นะฮะเดี๋ยวขอไว้ก่อน เหมือนเดิมนะฮะ975
ครับผม
โอเคไป single stock
ถัดมาไปดู single stock กันนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง BCPG นะฮะวันนี้ยังพอที่จะอยู่แดนบวกได้นะล่าสุด 12.60 บาท ของเราเนี่ยฝืนถือ long แล้วถอย stop ลงมาลึกเลย 11.60 บาท นะครับ ตัวถัดมา BEM ล่าสุด 8.75 บาทนะฮะขา long stop อยู่ที่ 8.60 บาท ตัวถัดมาเป็นราชนะครับราชกรุ๊ปนะฮะล่าสุด 45.50 บาทครับ ขา long stop 45.25 บาทในกรณีที่โดนก็สามารถฝืนถือได้นะครับ ตัวถัดมา
ค่ะ
GPSC นะฮะโอ้โหตัวนี้เมื่อวานนี้ก็โอ้โหลงมาลึกอยู่เหมือนกันแต่ว่าจุดสุดท้ายที่เราเอาไว้ใช้หนีนะฮะ 73.25 บาทครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งตัว PRM นะตัวนี้ผมลอก FC พี่ม่อนมา
เออเก่งจังเลย FC พี่
PRM ล่าสุดอยู่ที่6บาทนะฮะอยู่ฝั่งรองนะสต็อป5.65 บาทครับ
จ้ะโอเค หมดยัง
หมดแล้วครับของผม
คำถามหุ้นนะ โอ้พี่พัชรีนี่ก็ถามหุ้นแบบติดตลอดพี่ได้เคยได้กำไรไหมพี่ <laughs> ขอถามพี่หน่อยพี่ถามทุกเบรกพี่ติดหรือเปล่าหรือได้กำไรแล้ว ถามแบบ ไม่เคยได้กำไรเลยนะเนี่ย บีกริม พี่พัชรีนี้เหมือนจะติดหุ้นทุกครั้งที่ถามนะพี่เคยกำไรไหมพี่
บีกริม
บีกริม
วันนี้เนี่ยถือว่า ได้ลุ้นนะฮะได้ลุ้นนะฮะว่าจะเป็นชุดกลับตัวได้ด้วยเหมือนกันสำหรับ Time Frame Daily นะฮะเราลุ้นตรงไหนลุ้นที่ 34.25 บาทครับต้องปิดเหนือ
อืม
34.25 บาทให้ได้
ค่ะ
นะครับถึงจะมีลุ้นต่อนะแต่ถึงแม้ว่าวันนี้ปิดไม่ได้ขออย่างเดียว
จ้ะ ค่ะ
อย่าหลุด32 บาทครับ
แกบอกติดจริงๆด้วยบีกิมแกติด โอเคอ่ะรุ่นต่อไป ECL ค่ะ
โอ้โห ECL Stop ของเขาเนี่ยอยู่ที่3.8 บาทครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็โอ้โหไหลลงมาค่อนข้างเยอะครับผม
TVO ค่ะ stop โอ้ยแท่งแดงใหญ่เหมือนกันนะ
ครับ อะไรนะฮะ
TVO ค่ะค่ะเยอะเลยถามเยอะ
TVO ถือต่อไป นะครับถือต่อไป
ค่ะค่ะ
Stop Loss 32 บาทถ้วนครับ
ค่ะ CPR
CPO ถือต่อไป
อืม
ถือต่อไป
อืมไม่กล้าไม่กล้า
Stop Loss CPO
อ๋อ
65.50 บาทครับ
สวยเนาะแท่งแดงเนี้ยชัดเจนเลย
ใช่
stop มัน
แล้ว ผมอยากให้ดูตัวนี้ด้วย time frame weekly นะผมว่าก็สวยนะ time frame weekly เนี่ย
บิ๊ก
คือจะสังเกตเห็นว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่า week เนี้ยสามารถที่จะปิดเหนือ 66.50 บาทอ่ะ นะฮะมันมองว่าเป็นชุด breakout ของแบบ กรอบใหญ่นี้เลยครับ
อืมอืมอืม
กรอบใหญ่นี้เลยอ่ะสำหรับ CPO
CPR เอ้ย จงทำพิธีให้ จงไป ต่อไหม มาละ ต่อไปหมดหรือยังคะพี่จุ้ย KBank ค่ะถือต่อได้ไหมฮะ KBank
KBank เนี่ยของเรา
ถือต่อได้ไหม
ไม่ได้ให้ถือต่อนะฮะเพราะว่าหลุด167ของเรา เรา take profit กันไปหมดแล้ว
ค่ะค่ะยุพา UPA ค่ะ
UPA โอ้โห คือถ้าดู time frame daily นะผมก็ ไม่ตามนะ รอบเนี้ย
อืมอืม ค่ะ ได้ค่ะ พอละ ก็สัปดาห์หน้าก็ตามกันไปเนาะคุณจุ้ยเนาะ stop loss แต่ละ future ที่พูดถึงโอเคขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ก็ตามกันไปสำหรับข้อมูลที่คุณจุ้ยได้อธิบาย future to for the future นั่นเองนะ เดี๋ยวเราก็ติดตามข้อมูลความรู้ในแต่ละช่วงคุณจุ้ยจะมาช่วงวันจันทร์พุธศุกร์ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่นิพนธ์กัน